ท่านประโยคาวาจรทั้งหลาย เวลานี้ ก็เป็นเวลาก่อนการเจริญพระกรรมฐาน ขอทุกท่าน ตั้งใจสดับ เรื่องความประพฤติ คำว่าความประพฤตินี้ตามพระบาลีที่เรียกว่าจรณะ มี15อย่าง ขอท่านทั้งหลายจงถือความประพฤตินี้ให้เป็นความสำคัญที่สุด เพราะว่าเป็นพระพุทธพจน์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่จะทำให้พวกเราเข้าถึงความเป็นพระอริยเจ้า ความเป็นพระอริยะไม่ใช่เป็นของหนัก ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าท่านทั้งหลายบวชมาแล้ว ท่านใช้คำว่าเป็นพระ ก็เหลืออีกคำเดียวเท่านั้นที่เรียกว่าอริยะข้างหลัง หากว่าเป็นอริยะไม่ได้ก็ควรจะเป็นกัลยาณชน เพราะกัลยาณชนก็หมายถึงว่าเป็นผู้ ทรงฌานสมาบัติ ถ้าเป็นกัลยาณชนไม่ได้ก็ควรจะเป็นสาธุชน สาธุชนนี้หมายถึงว่าเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์ แต่ความจริง ไหนๆท่านทั้งหลายตั้งใจบวชเข้ามาแล้วในพระพุทธศาสนาก็ดี หรือว่าท่านทั้งหลายที่มุ่งหน้าเข้ามาประพฤติปฏิบัติ เพื่อธรรมะเบื้องสูงก็ดีคือเพื่อกุจิตบริสุทธิ์ ถ้าอารมณ์จิตของท่านยังอยู่ในขั้นสาธุชน ความรู้สึกของผม ก็มีความรู้สึกว่ายังเลวเกินไป ไม่ควรที่จะเป็นปูชนียบุคคล คือเป็นบุคคลที่ชาวบ้านเขาบูชา ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าชาวบ้านเขาก็เป็นได้สาธุชนเขามีศีลได้ นี่ถ้าหากว่าเราจะมุ่งเฉพาะกัลยาณชน เวลานี้ชาวบ้านที่เขามีฌานสมาบัติก็เยอะ ถ้าเรามุ่งแค่นั้น ผมว่าเป็นการไม่สมควรอย่างยิ่ง เป็นการเอาเปรียบชาวบ้านคนเท่ากันไหวกันก็ไม่ได้มีประโยชน์ ที่ถูกแล้วก็ควรจะมุ่งเอาอริยชนเป็นสำคัญ เพราะว่าอริยชนเราแบ่งกันเป็นหลายชั้นคือตั้งแต่พระโสดาสกิทาคาอนาคาอรหันต์ สำหรับพระโสดาบันนี่ก็อยู่ในขั้นชาวบ้านชั้นดีเท่านั้น คือมีศีลบริสุทธิ์ มีความเคารพในพระรัตนตรัยทั้งสามประการ ผมไม่เห็นจะมีอะไรมาก นอกจากว่าเราจะต้องรักษาศีลให้เป็นอัตโนมัติ คำว่าระวังในศีลจงไม่มีในจิตของเรา ที่หมายความอย่างนี้ก็ที่พูดอย่างนี้ไม่ได้หมายความว่าปล่อยให้ศีลมันหายไปหมด คือให้ศีลจิตมันมีอารมณ์เป็นปกติในการรักษาศีลโดยไม่ต้องระวัง อย่างที่พวกเราหายใจกันอยู่ทุกวัน อารมณ์หายใจมันเคลื่อนไหวไปตามอัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องสั่ง มันจะมีลมหายใจเข้าหายใจออกเป็นปกติของมันจะสั้นหรือยาวก็เป็นไปตามความต้องการของร่างกายโดยที่จิตใจเราไม่ต้องนึกสั่ง ข้อนี้มีอุปมาชั้นใดการรักษาศีลบริสุทธิ์ของพระโสดาบันก็เป็นเช่นนั้น ให้ศีลมันอยู่ในขอบเขตเป็นอัตโนมัติ มีการระมัดระวังเป็นปกติ นี่จึงจะเป็นการสมควร และนอกจากนั้นพระโสดาบันก็มีอารมณ์ รักพระนิพพานเป็นอารมณ์ นี่ก็ว่ายังมีความรักในเพศยังมีความอยากร่ำรวย ยังมีความโกรธยังมีความอยากสวย ยังมีอยู่แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี้อยู่ในขอบเขตของศีล ถ้าว่าเท่านี้ทำไม่ได้ผมก็สลดใจอย่างยิ่ง ที่บรรดาภิกษุสมณเณรในบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงที่เกิดขึ้นมาแล้ว แต่ไม่สามารถจะทรงความดีเดิมไว้ได้ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าก่อนที่เราจะเกิดมาเป็นคนมีอายตนะ32ครบถ้วน ทั้งนี้ก็อาศัยเดิมทีเรามีศีลมาก่อน ที่เราจะมีการหากินมีอาหารการบริโภคอยู่ได้ก็เพราะอาศัยที่เราเคยมีทาน เคยให้ทานมาในการก่อนมีจิตเมตตามีความกรุณาคือเมตตาความรักกรุณาความสงสารเรามีมาในการก่อน แล้วก็การที่เราจะมีสติปัญญาก็เพราะอาศัยการอบรมธรรมมาก่อน เนี่ยถ้าบังเอิญในขณะนี้ท่านทั้งหลายไม่สามารถจะทรงความดีทั้งสามรายการนี้ได้ก็ชื่อว่าเลวกว่าเก่า กลับลงนรกใหม่ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไร นี่เราก็ควรจะเสริมความดีเดิมที่เรามีอยู่คือหนึ่งเดิมทีเราเคยให้ทานมาในการก่อน เพราะอาศัยเมตตาความรักกรุณาความสงสาร เราเคยมีศีลมาก่อนเพราะอาศัยเมตตาความรักกรุณาความสงสาร เพราะอาศัยเราเป็นผู้มีปัญญาเข้าถึงธรรมมาก่อนจึงมีปัญญา แล้วก็เสริมส่วนเก่าของเราให้ดีขึ้นไปอีกนิดหนึ่งเพื่อจิตจับ อารมณ์ทุกอย่างนี้ให้เป็นเอกคตารมณ์คือไม่ยอมให้เคลื่อนไปจากจิต เรามีจิตคิดอยู่อย่างเดียวว่าเราต้องการเป็นพระนิพพานเป็นอารมณ์เท่านี้เอง เป็นการเสริมของเก่าจึงจะเป็นการสมควร นี่ว่าถึงอารัมภบท ต่อไปนี้ก็จะพูดถึงจรณะข้อที่6จรณะคือความประพฤติที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำเรา จรณะข้อที่6ว่าหิริ แปลว่าความละอายแก่ใจ นี่ใจของเราควรจะละอายตรงไหน เอาใครไปอายใจกัน ก็รวมความเอาใจอายใจ คือเราก็ต้องเป็นผู้มีสติสัมปชัญญะอยู่เป็นปกติสตินึกไม่ได้เสมอ สัมปชัญญะรู้ตัว นึกยังไง คิดไปว่าก่อนที่นี่เราเกิดเป็นคนเรามาได้จากไหน เราจะเกิดเป็นคนได้เพราะเราเคยมีศีลบริสุทธิ์ ทำความรู้สึกไว้ เรามีอาหารการบริโภคมีทรัพย์สินก็เพราะอาศัยเคยมีทานการบริจาคมาในกาลก่อน ในการที่เราจะมีศีลบริสุทธิ์ได้ก็เพราะอาศัยเราเคยเคารพในคุณพระรัตนตรัยทั้งสามประการ คือพระพุทธรัตนะธรรมรัตนะและสังฆรัตนะ เรามีปัญญาก็เพราะอาศัยจิตเราเคยอบรมธรรมมาก่อน นี่เป็นอันว่าเรามีทรัพย์สินได้เพราะทาน เรามีความมีร่างกายเป็นมนุษย์ได้เพราะศีล เราจะมีปัญญาได้เพราะธรรมก็ได้แก่การเชื่อถือในคำสั่งและคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตอนนี้เราก็มานั่งอาย อายตรงไหนล่ะ ถ้าขณะใดที่จิตใจของเราละเมิดในศีลหรือมันคิดจะละเมิด ก็ควรจะละอายแก่ใจว่านี่เรามันจะเลวเกินไปเสียแล้ว เพราะอะไรเพราะว่าถ้าเราละเมิดศีลข้อใดข้อหนึ่งที่พระพุทธเจ้าทรงตรัส ก็หมายความว่าเราจะต้องกลับไปเกิดในอบายภูมิมีนรกเป็นต้น นี่มันจะดีหรือ ถ้าว่าจิตใจของเรา ไร้เมตตาความรักกรุณาความสงสารซึ่งกันและกัน เราก็จะกลายเป็นคนมีอารมณ์เลว จะทำลายความดีคือทานการกุศลที่เราเคยให้ให้มีทรัพย์สมบัติมาในปัจจุบัน เพราะผลของทาน จะกลายเป็นคนยื้อแย่งทรัพย์สินสมบัติของบุคคลอื่นก็เป็นปัจจัยแห่งอบายภูมิเหมือนกัน ถ้าเราจะใช้ความคิดเห็นที่ผิดจากทำนองครองธรรมตามที่ชาวบ้านเขาไม่ต้องการและเราก็ไม่ต้องการ นั่นก็คือกรรมที่เป็นอกุศล หมายความว่ามีกายชั่วมีวาจาชั่วมีอารมณ์จิตชั่ว กายคิดประทุษร้ายจะเข้าไปประทุษร้ายบุคคลอื่น วาจาชั่วมีวาจาไม่ตรงกับความเป็นจริงวาจาหยาบ วาจาพูดส่อเสียดยุแยงแต่แข่งแสะให้เขาแตกร้าวกัน และวาจาที่กล่าวไปโดยไม่พิจารณาคือไร้ประโยชน์ สำหรับใจก็มีอารมณ์ชั่ว คิดประทุษร้ายบุคคลอื่นด้วยเหตุนานาประการนี่ผมจะไม่พรรณนาตามแบบ รวมความว่าอารมณ์ประเภทนี้เป็นอารมณ์ชั่ว มันดีไหม ถ้าเราจะลืมข้อนี้เสีย ถ้าจิตใจมันลืมประเภทนั้นก็แสดงว่าเราเลวเราต้องกลายไปอบายภูมินี่ควรจะอาย ถ้าจิตมันชั่วแล้วก็อายความเป็นคน ว่าในฐานะที่เกิดมาเป็นคนแล้วนี่ไม่น่าจะทำความชั่ว เรามาได้ความดีเราก็ควรจะส่งเสริมให้มีความดียิ่งยิ่งขึ้นไป คนทุกคนที่เขามีทรัพย์น้อยเขาก็สั่งสมทรัพย์ให้มันมากขึ้น นี่เรามีความดีมาแล้วมันก็ควรจะคิดว่าความดีเก่ามันน้อยไป ควรจะส่งเสริมความดีใหม่ให้มันดีขึ้น เป็นอันว่าความดีทุกอย่าง ตามคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ดี เรียกว่าตามพระธรรมวินัย และความดีตามกฎหมายที่เขาออกบทบัญญัติไว้ว่าจงอย่าละเมิดข้อนั้นข้อนี้เราก็ไม่ละเมิด และความดีตามประเพณีนิยมนอกจากกฎหมาย สิ่งใดก็ตามที่เป็นการขัดต่อประเพณีนิยมเราก็ไม่ทำสิ่งใดที่ขัดต่อกฎหมายของบ้านเมืองเราก็ไม่ทำ สิ่งใดขัดต่อศีลต่อธรรมเราก็ไม่ทำถ้าอารมณ์มันคิดจะทำจงมีความละอายว่าเราเห็นจะเลวมากไปเสียแล้ว นี่รวมความว่าความละอายแก่ใจก็ได้แก่อายความเลว นี่สำหรับคำสอนในจรณะสิ่งที่ควรประพฤติ ข้อที่7พระพุทธเจ้ากล่าวว่าโอตตัปปะ ซึ่งแปลเป็นใจความว่าความเกรงกลัวต่อความผิด ข้อต้นอาย ไม่ทำไม่กล้าทำเพราะความอาย มาข้อนี้ไม่ทำเพราะความกลัว ทำไมจึงกลัว ถ้าเราละเมิดกฎหมายของบ้านเมือง เขาก็ลงโทษตามกฎหมาย เกรงความเร่าร้อนเกรงความทุกข์มันจะเกิดเพราะการกระทำความชั่ว ถ้าเราละเมิดต่อประเพณีนิยม เราก็จะถูกสาปแช่งด้วยเหตุนานาประการไม่มีใครเขายอมรับนับถือว่าเราเป็นคนดี ถ้าเราละเมิดต่อศีลธรรม ตอนนี้เป็นอันว่าความดีจะไม่ปรากฏกับเรา ความเร่าร้อนใหญ่จะปรากฏเพราะว่าไม่มีใครจะยอมรับนับถือเราเป็นพวกเป็นพ้องเป็นพี่เป็นน้องเป็นญาติ และร่วมคบหาสมาคมด้วย สำหรับกฎหมายประเพณีจะไม่พูดถึง สำหรับศีลธรรมเราว่ากันโดยเฉพาะศีล ถ้าเราไม่กลัวศีลขาด ไม่กลัวในการทำลายศีล เมื่อทำลายศีลข้อแรกเราฆ่าเขาเราทำร้ายเขาผลจะได้รับผลทันที เขาก็จะฆ่าเราบ้างเขาก็จะทำร้ายเราบ้างเราก็กลายเป็นคนมีศัตรูมาก การมีศัตรูมากเป็นความเดือดร้อนเป็นความสุขหรือความทุกข์ลองคิดดู ใช้ปัญญาพิจารณาพิจารณาเอาเอง ถ้าเราเป็นคนชอบลักชอบขโมย แล้วมีใครบ้างที่อยากจะคบค้าสมาคมกับเรา และหากว่าถ้าเราเป็นคนชอบยื้อแย่งความรักของบุคคลอื่น เราจะมีมิตรมากหรือว่าเราจะมีศัตรูมาก คิดถึงตัวเราคิดถึงเขาคิดเอาเองใช้ปัญญากันบ้าง ถ้าเรามีวาจาไร้สัจจะไร้ความจริง กล่าววาจาหยาบ แล้วก็ชอบยุยงส่งเสริมให้ชาวบ้านเขาแตกร้าวกัน พูดหาประโยชน์ไม่ได้ มีใครบ้างเขาอยากจะสมาคมกับเรา หากว่าเรามีสติสัมปชัญญะไม่สมบูรณ์คล้ายคนบ้า พูดหาประโยชน์ไม่ได้ด้วยความเมาเป็นสำคัญ แล้วคนดีๆมีใครบ้างที่เขาอยากจะคบเรา นี่การละเมิดศีลเป็นปัจจัยของความสุขและเป็นปัจจัยของความทุกข์ คนที่มีปัญญาเขาจะเห็นว่าเป็นปัจจัยของความทุกข์นี่ว่าเฉพาะส่วนน้อย เราจะพึงเห็นได้ง่าย ในอารมณ์ใจตอนนี้องค์สมเด็จพระจอมไตรจึงได้ตรัสว่าให้อายแก่ความชั่วด้วย แล้วเกรงกลัวผลของความชั่วจะเกิด แต่ว่าท่านทั้งหลายมีความอารมณ์อายแต่ความชั่วกับเกรงกลัวผลของความชั่วแล้วความชั่วมันก็เกิดไม่ได้ ในเมื่อเราอายความชั่วกลัวความชั่วเราจะมีความสุขหรือความทุกข์ เพราะเราไม่ทำความชั่วเราทำแต่ความดี ความสุขมันจะมีมากกว่าความทุกข์ความทุกข์อาจจะมีบ้างเป็นของธรรมดา เพราะว่าด้วยอำนาจของอกุศลกรรมนี่มันมีอยู่เราช่วยเหลืออะไรไม่ได้ แต่ที่ยังไงก็ดีความทุกข์ใจที่จะพึงเกิดขึ้นในเหตุบางประการเราก็มีมิตรเป็นที่รักคอยช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลา ยังไงยังไงก็ยังเป็นปัจจัยให้เกิดความสุข นี่สำหรับจรณะข้อที่8คือความประพฤติ ข้อที่8องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงกล่าวว่าพาหุสัจจะ คำว่าพาหุสัจจะแปลว่าเป็นผู้ได้ยินได้ฟังมากคือการศึกษามาก แต่ว่าสำหรับผม จะขอแปลว่าจำได้มาก ได้ยินมากได้ฟังมากศึกษามากถ้าเอาตาเป็นตากระทู้เอาหูเป็นหูกระทะ เห็นคนสอนก็เห็นได้ยินคำเขาสอนก็ได้ยินแต่ไม่จำมันจะเป็นพาหุสัจจะได้ยังไง นี่ผมไม่ได้ตำหนิท่านที่แปลหนังสือแบบนี้ แต่ว่าผมถือเป็นความหมายของผมมันตรงดีกว่า คือพาหุสัจจะแปลว่าผู้ทรงความจำไว้ด้วยดีที่เรียกกันว่าพาหุสูตรอย่างพระอานนท์ พระเป็นนนท์พระอานนท์เป็นพระพุทธอุปถากขององค์สมเด็จพระทศพล และพระพุทธเจ้าทรงยกย่องสรรเสริญว่าเป็นผู้เลิศในพหุสูตร หมายความว่าเป็นผู้ทรงจำได้มากแล้วก็มีจริยาดี ในก่อนที่จะปรินิพพานในวันนั้นองค์สมเด็จพระชินสีห์ทรงตรัสกับพระอานนท์ว่าอานันทะดูก่อนอานนท์ เธอจงอย่าเสียใจไปเลยในเมื่อตถาคตนิพพานไปแล้ว พระธรรมวินัยที่เราสอนเธอไว้จะเป็นศาสดาสอนเธอ เพราะว่าวันนั้นพระอานนท์ไปยืนร้องไห้อยู่ที่สลักประตู เห็นว่าองค์สมเด็จพระบรมครูจะนิพพานท่านยังไม่ได้อรหันต์ท่านได้เพียงพระโสดาบัน พระองค์สมเด็จพระพิชิตมารทรงทราบจึงได้เรียกเข้ามาจึงได้มีพระพุทธฎีกาตรัสว่าอานันทะดูก่อนอานนท์ เธออย่าเสียใจไปเมื่อเรานิพพานไปแล้วพระธรรมวินัยจะสอนเธอ เธอจะเป็นผู้เลิศในฐานะพระสูตรคือผู้ทรงจำแล้วเธอก็ไม่ได้ทรงไม่ได้จำแต่เฉพาะคำสอนอย่างเดียวทรงจำทั้งจริยาวัตรที่ตถาคตปฏิบัติไปด้วย เหตุทั้งสองรายการนี้จะช่วยเธอเป็นพระผู้แสดงธรรมเมื่อบุคคลผู้ใดได้รับฟังธรรมจากเธอแล้ว เขาทั้งหลายเหล่านั้นจะไม่อิ่มจะไม่เบื่อในการฟังธรรมจากเธอ ไม่อยากให้เธอเลิกพูดไม่อยากให้เธอเลิกเทศ นี่เป็นอันว่าพหุสูตรหรือพหุสัจจะในข้อนี้จะต้องแปลว่าอย่างนี้ แปลว่าจำได้ด้วยแล้วก็ประพฤติตามได้ด้วย ไม่ใช่ว่าฟังมากศึกษามากไอ้ฟังมากศึกษามากนี่มันเลยหัวเลยหูไปตั้งเยอะแยะเข้าหูซ้ายออกหูขวา ดีไม่ดีการฟังก็เลยหัวไปไม่ต้องจำอะไรกันได้อันนี้มีถมไปแปลอย่างนี้ผมไม่เอาด้วย เป็นอันว่าพหุสัจจะในที่นี้ท่านทั้งหลายอย่างพวกเราฟังกันวันละสี่เวลา และการฟังทั้งวันละสี่เวลานี้ถ้ายังเอาความดีไม่ได้จำไม่ได้ประพฤติดีไม่ได้ ผมอยากจะแนะนำท่านถ้ามันไม่บาป ว่าท่านทั้งหลายควรจะผูกคอตายเสียให้หมด เพราะไม่มีโอกาสที่ไหนที่ได้ฟังธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบรมสุคตถึงวันละสี่เวลา ไม่มีที่ไหน เป็นนั้นว่าถ้าหากท่านทั้งหลายยังฟังทั้งสี่เวลาและยังมีอารมณ์เลว ยังถือเราถือเขาอยู่ด้วยกันมีอารมณ์ไม่เสมอกันบ้างอยู่ไม่ได้ขัดคอกันบ้างมีอารมณ์ขวางกัน ไม่รู้จักผ่อนหนักผ่อนเบาก็หากันแล้วก็ รีบไปเสียจากสำนักนี้ รีบออกไปเสียก่อนที่จะไล่ให้ไป แล้วออกไปจากที่นี่แล้วก็ไม่ควรจะไปอยู่ที่ไหนอีกควรจะเข้าป่าไปอยู่คนเดียว เพราะคนที่เข้ามาอยู่ในเขตของผ้ากาสาวพัส ฟังคำสั่งและคำสอนตามแนวที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัส ฟังกันทั้งวันละสี่เวลายังเอาดีไม่ได้ ก็จะเหมือนกับพูดกันที่ในโบสถ์ละมั้ง วันนี้เราคุยกันว่าแต่การฟังอย่างนี้เอาดีไม่ได้มันก็เลวกว่าหมา ผมว่ามันเป็นอย่างนั้นสุนัขมันยังสอนกันได้มันทั้งไม่รู้ภาษาคน แต่คนยกตนออกจากกามเข้ามาอยู่ในเขตผ้ากาสาวพัส ฟังกันอย่างนี้จนกระทั่งฟังมากถึงสอนสี่วาระจำไม่ได้ประพฤติไม่ได้ ก็จะมานั่งอยู่ให้เปลืองขอบเขตของศาสนาทำไม เป็นอันว่าความประพฤติข้อนี้องค์สมเด็จพระจอมไตรให้ถือว่า เราฟังมากด้วยแล้วก็จำได้มากด้วยแล้วก็ปฏิบัติตามนั้นได้ด้วย ไม่ใช่แปลแต่เพียงว่าความเป็นผู้ได้ฟังมากคือได้รับการศึกษามากแปลห่วยๆแบบนี้ผมไม่แปลด้วย ใครเขาจะแปลมาก็ช่างไป เป็นนั้นว่าท่านทั้งหลายจำไว้ดีว่าความประพฤติของเราจะต้องมีตามนี้ และข้อที่9 องค์สมเด็จพระจินสีทรงกล่าวว่าวิริยะมีความเพียร ความเพียรนี่พูดก็อย่างย่อๆคือเพียรละความชั่วประพฤติความดี ไม่ต้องไปนั่งเจรไนกัน ว่าความชั่วมันมีอะไรบ้างเราสอนกันอยู่แล้วเรารู้กันอยู่แล้ว สิ่งใดก็ตามที่เราเห็นว่ามันเป็นความชั่ว แบบฉบับมีอยู่แล้ว กายกรรมกรรมการทำทางกายชั่ว วจีกรรมทำทางวาจาชั่วมโนกรรมคิดชั่ว เพราะนั้นว่าความชั่วทั้งหมดนี้เราจะต้องหาทางริดรอนทำลายมันให้สิ้นไป ถึงแม้ว่าจิตใจมันจะสั่งสมมานับเป็นแสนหลายๆอสงไขยกัปก็ตามที แต่เราก็ถือว่าเวลานี้เราเข้ามาเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระชินสีห์บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นผู้บริสุทธิ์ เราก็ต้องใช้ความพยายามที่มันจะเกิดอุปสรรคแก่จิต เพราะอารมณ์จิตมันคบกับความชั่วมานาน เราจะไล่ความชั่วให้ไปพ้นจากจิตจิตมันยังมีความรักมันก็ต้องดึงต้องดัน ต้องต้านทานด้วยประการทั้งปวง และเราก็จะยอมไม่ได้ ต้องใช้วิริยะอุตสาหะต่อต้านมันเข้าไว้ มันจะชั่วขึ้นมาเราก็จะใช้ความดีเข้าต่อต้าน นี่ก็ต้องใช้กำลังจิตกันนิดหน่อยเป็นของธรรมดา เป็นอันว่าวิริยะตัวนี้เป็นตัวความมีความภาคเพียรเพื่อทำลายความชั่วให้พ้นไปจากจิต ความชั่วของจิตมีอะไร พรรณนากันจะไหวไหมหนึ่งสักกายทิฏฐิ เห็นอัตภาพร่างกายเป็นเราเป็นของเราเรามีในร่างกายร่างกายมีในเรานี่ชั่ว สองวิจิกิจฉามีความสงสัยในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยไม่ได้ใช้ปัญญาเป็นเครื่องพิจารณานี่ชั่ว สามศีลพัตตปรามาสไม่รักษาศีลให้เด็ดขาด เป็นผู้บกพร่องในศีลใช้ไม่ได้ชั่ว สามกามราคะพอใจในกามคุณชั่ว สี่ปฏิฆะ พอใจในความโกรธความพยาบาทชั่ว ห้าเลยที แล้วก็หกหลงอยู่ในรูปฌานเจ็ดหลงในรูปฌานชั่ว แปดหลงถือตัวถือตนว่าเราดีกว่าเขาเราเสมอเขาเราเลวกว่าเขาชั่ว เก้ามีอารมณ์ฟุ้งซ่านไม่จับพระนิพพานเป็นอารมณ์ชั่ว10ไม่เข้าใจในอริยสัจที่เรียกว่าวิชานิชั่ว เป็นอันว่าความชั่วทั้ง10อย่างนี้เราต้องทำลายให้หมด เพื่อให้เข้าถึงความดีที่องค์สมเด็จพระบรมสุคตศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำเรา แต่ได้ว่าบรรดาท่านทั้งหลาย สำหรับจรณะที่จะปฏิบัติกันในวันนี้ก็ว่ากันได้เพียง9ข้อเท่านั้นเพราะเวลาหมดเสียแล้ว ต่อจากนี้ไปก็ขอบรรดาท่านทั้งหลาย ได้โปรดรับฟัง การแนะนำในการปฏิบัติพระกรรมฐาน